เออแต่อยู่เมืองไทยนี่คือเป็นสัตว์คุ้มครองนะครับ หากินไม่ได้เลยครับ นี่ก็เตือนด้วยนะครับ คนลาวที่ว่าผู้ใดชอบกินสัตว์ป่านะครับ หรือว่ามาเห็นแบบนี้นะครับ ก็ห้ามเด็ดขาดนะครับ ห้ามมาจับห้ามมาล่านะครับ เพราะว่า เป็นสัตว์คุ้มครองครับว่าคุณมาล่าคุณมาจับนะครับ คนไทยเขาเห็นนะครับ คุณนี้จะโดนจับเข้าคุกหรือว่าคุณนี้จะโดนปรับนะครับ นี่นะครับ สิ่งที่เมืองไทยที่เขาอนุรักษ์ไว้ได้นะครับ อยู่ที่ประเทศลาวบ่มีนะครับนี่ครับมากินต่อหน้าต่อตาทุกคนโอ้โหสุดยอดครับ ขนาดผมกลับบ้านไปนี่ก็เอาปืนแก๊ปนะไปไล่ยิงมานะทุกคนโอ้โหแบบ คิดยังไงไม่รู้ <laughs> คิดอยากจะกินมันอย่างเดียวเลย โอ้โหผมมาเจอตัวอีกอย่างเลยทุกคน โอ้โหตัวเบลอทุกคนจระเข้บ่นี่ ปลาตัวนี้จระเข้ทุกคนจระเข้น้อย สบายดีแค่ป้อมเมจุกูจุกนนะครับมื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องบ่าวลาวเหนืออินดี้กันนะครับ ก็จะพามาเดินเล่นเป็นสวนป่าไม้ อยู่ในกรุงเทพทุกคนเขาเรียกว่าสวนจตุจักรเต็มด้วยธรรมชาติ สิ่งมีชีวิตน้อยใหญ่ทุกคนอยู่ตรงนี้ครับ แบบ มันเป็นพื้นป่าเล็กๆ แต่ว่า เต็มด้วยที่แบบผู้คนที่เขามานั่ง ผ่อนคลายชมลมธรรมชาติอยู่ตรงนี้กันครับ ทุกคน หรือว่าเป็นป่าในกรุงเทพทุกคนโอ้โห ในเมืองไทยนะ เขาสร้างแบบนี้เลยทุกคนแล้วเป็นสวนสนุกนะครับ หลายคนมากเลยครับ ที่เข้ามาเที่ยวมาชมกันอยู่ตรงนี้นะครับ มีทั้งวัยลงวัยรุ่นจะเยอะมากครับ หรือว่า ผู้ที่สูงอายุที่เขาออกมากำลังกายตอนบ่ายด้วยนะหรือตอนเช้านะครับเขามาเจริญเล่นนี่ครับสวยครับทุกคน มีป่าหญ้าเขียวขจีครับ มีต้นไม้น้อยใหญ่ครับ อยู่ในกรุงเทพครับเดี๋ยวก็จะมีเป็นน้องป่าบึงใหญ่เลยครับปลาน้อยใหญ่เยอะครับ ทุกคนแล้วผมจะพาทุกคนไปดูนะครับ พาทุกคนไปเที่ยวดูว่าแถวนี้มันมียังไงบ้าง เป็นยังไงบ้างครับปลาเยอะนะทุกคนตรงนี้ นี่เลยนะครับ คนบริเวณนะครับ กว้างขวางอีดีครับ ต้นอีหยังนี่ครับ มันเป็นต้นหมากเหรอครับนี่คล้ายๆต้นมะพร้าวทุกคนนี่ครับหลายครับทุกคน นี่นะครับสวนกว้างเด้อสวนกว้างหลายทุกคนสวนกว้าง นี่ครับเป็นสวนสนุกเด้ออยู่ที่เมืองไทยนะทุกคน โอ้โหผมมาเจอตัวอีหยังเลยทุกคน โอ้โหตัวเบลอทุกคนจระเข้บ่นี่ ปลาตัวนี้จระเข้ทุกคนจระเข้น้อย อืมนั่น อยู่ตรงนั้นคนนี่ปลาก็เติบนี่ตัวนี่น่าจะเป็นปลาสวายนะอยู่ไทย ปลาสวายหลายครับอยู่ไทยนี่ครับตัวใหญ่ทุกคนนี่ครับ โอ้จระเข้ทุกคน เนี่ย กล้องผมเห็นว่านี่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 ลงน้ำเลยทุกคนโอ้โหตัวใหญ่จัง จระเข้อะไรแปลกๆเนาะ เนี่ยเออลงน้ำเลยทุกคน โน่นลอยน้ำไปนู่นเลยครับ โหตัวใหญ่มากทุกคน โอ้โหคนจีนนะครับนักท่องเที่ยวครับ เขามาเขาทักทายผมนะครับแต่ผมไม่รู้จักครับ โอ้โหคน <laughs> เขาทักทายเป็นภาษาน่าจะคนจีนนะครับแต่ผมไม่รู้จักทุกคน <laughs> สั่นหัวเงกๆเลยครับ โอ้โหทุกคนตัวใหญ่มากทุกคน โอ้โหปลาตัวใหญ่ครับทุกคนเยอะมากเลยครับ โอ้ ดูนกครับหลายครับ โอ้ ปลาตัวใหญ่ครับ
Uh, excuse me?
โอ้ เยอะเยอะครับนี่ครับตัวใหญ่มากครับ ปลาเยอะหลายลีครับนี่ครับซื้ออาหารปลามาทำบุญหรือว่ามาปล่อยครับทุกคน โอ้นี่ครับ ตัวใหญ่มากสามกิโลแล้วมั้งนี่ยี่สิบกิโลนี่ จับหัวปลาได้เลย <laughs> ยอดคนนี้ครับพี่เขาเกลืออยู่ครับ โอ้โห ไม่ได้เจอแบบง่ายๆครับคนแบบนี้ครับ อยู่เมืองไทยหลายครับที่เขา อนุรักษ์ไว้ครับ นกกระไดครับคนนกกังแกนี่ อยู่ประเทศลาวบ่มีเด้อปลาแบบนี้เด้อ บ่มีเกล็ดนะปลานี่ ตัวใหญ่มากโอ้ยเวียน <laughs> ตกใจยังมันเนี่ย ตัวใหญ่มาก สิ่งที่แปลกนะครับหาเจอได้ยากครับทุกคน ที่แบบว่าเห็นแล้วก็เลินอยู่แบบนี้ครับตอนนี้ก็น่าจะหนักอยู่ประมาณสิบห้ากิโลนะ หรือหนักกว่านี้ทุกคน โอ้โหหนักมากเลยครับ คนไทยเขาไม่กินนะครับตัวเหี้ยครับแต่เขาอยู่ที่ลาวเขาอยู่แบบนี้นะครับไม่เหลือครับเขาไปกินแล้วครับ กินตัวเหี้ยครับทุกคน นกพิราบบ่ อยู่ที่ลาวเขาเรียกนกกังแกเด้อนี่นกกังแก ครับกินนะครับ โอ้โห นี่ครับสิ่งที่ธรรมชาติอยู่ในสวนนี้ครับทุกคน ซื้อหัวอาหารมาเลี้ยงปลาอะไรทุกคนนี่ครับตัวใหญ่ครับปลาตัวใหญ่มากทุกคน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูต่อนี้ครับ จระจระเข้น้อยทุกคนนี่ ทุกคนผมเมียนั่นนี่ใช้ลิ้นแป๊บๆ <laughs> ตอนแรกผมคิดว่าจระเข้ทุกคนนี่ครับ ค่อยๆย่องดูนะครับ โอ้โหคนมันเป็นตัวเหี้ยเหรอ ตัวเหี้ยเลยตัวเหี้ยมันเป็นตัวเหี้ย ตัวเหี้ยตัวเหี้ยกับตัวเหี้ย นี่เป็นตัวเหี้ยทุกคน ตัวใหญ่ครับ ถ้าอยู่ลาวนี่ผมบอกเลยเขาเอาไปต้มแล้วนี่ <laughs> แต่อยู่เมืองไทยนี่แบบเขาไม่กินนะครับ ผมบอกเลยนะครับเขาอยู่ที่ลาวนะเขาเห็นเลินอยู่แบบนี้นะครับไม่เหลือนะครับ <laughs> ยังมีแต่ซื่อครับ แต่อยู่ในไทยนี่ผมบอกไปนะครับเขาอนุรักษ์ไว้อย่างดีครับ แล้วคำว่าคุณมาเป็นคนลาวแล้วมาอยู่ไทยนะคุณเจอแบบนี้คุณห้ามมามาล่าห้ามเอาไปกินเด้อครับถ้าคุณมาล่ามาจับนี้คำว่าคนไทยเห็นเขาจับไหลคุณนี่โดนปรับ โดนปรับเงินโดนจำคุกนะครับ มันเป็นสัตว์ป่าเลยเป็นสัตว์คุ้มครองนะครับ นี่แหละครับสิ่งที่ประเทศไทยเขาอนุรักษ์ไว้นะครับประเทศลาวบอกเลยครับไม่เหลือครับเห็นแบบนี้นะครับมีแค่ชื่อครับ ไปนะครับทุกคนนี่ครับไปแล้วครับลอยน้ำครับตอนแรกผมคิดว่าจระเข้ครับทุกคน โอ้โห ไปแล้วครับลอยน้ำเก่งครับตัวนี้ กลัวมันกัดคนมากเลย นะครับคนมานั่งมาพักผ่อนมีคนตากลมเย็นต้นไม้ทุกคน นี่นะครับ โอ้ยเจอตัวอะไรเนี่ย โอ้อันนี้อันนี้ตัวเหี้ย ตัวนี้ตัวเลียนนี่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  ตัวน้อยนี่ นี่คนตัวหนึ่งอยู่นี่ ตัวนี้ขึ้นต้นไม้ตัวนี้ เฮ้ย เห็นไหมเนี่ยกล้องผมเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมคน ขึ้นแล้วเนี่ย นี่อยู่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 นี่เนี่ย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 โอ้ตัวนี้มันขึ้นต้นไม้เลยทุกคน โอ้ยแปลก ตัวเล็ก <laughs> พี่ก็นั่ง มีเยอะมากทุกคนมันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวทุกคนมีลูกมันด้วยความตัวเล็กๆครับทุกคน โอ้โห เยอะมากทุกคนอยู่เมืองไทยครับนี่ผมเข้ามาแป๊บเดียวนะผมเห็นไปสองตัวเลยทุกคนตัวใหญ่กับตัวเล็ก ว้าวทุกคน มันไม่กัดคนเหรอมันอยู่แบบนี้อ่ะเออผมกลัวมากเลยนะ มัน เฮานอนเฮานั่งอยู่เนาะเดี๋ยวมันมากัดอะไรเงี้ยอืม ก็อันตรายเด้ออันตรายดีทุกคนอืมระวังหน่อยเรื่องแบบนี้ทุกคน ไปแล้วครับนี่ครับเป็นสวนธรรมชาตินะทุกคน เขาก็จะมานั่งมานอนอยู่แบบนี้นะครับในเมืองไทยนะครับ หาเจอได้ยากมากทุกคน ไม่ค่อยมีที่ไหนนะครับ ผมบอกเลยครับอยู่เจอที่เมืองไทยอย่างเดียวนะครับนี่ครับน้องปลานี่ก็ใหญ่มากเลยนะ ช่วงนี้ฝนตกเนาะน้ำขุ่นครับ เขาก็จะมานั่งเล่นพักผ่อนอยู่แบบนี้นะครับอยู่ธรรมชาติแบบนี้นะครับ นี่ครับมานอนมาเล่นแบบนี้นะครับ มันบ่ค่อยมีอยู่ที่ไหนนะครับมีมีอยู่แต่เมืองไทยนะครับ เดี๋ยวเรื่องปลอดภัยอะไรก็ สูงครับมันมีเจ้าหน้าที่ ความปลอดภัยอยู่นะครับ สาวก็หลายทุกคน โห พื้นก็สะอาดนะทุกคน มันเป็นสวนป่าเล็กๆแต่อยู่ในกรุงเทพนะทุกคนแต่ว่า เต็มด้วยต้นไม้ เต็มด้วยชีวิตน้อยใหญ่ทุกคน ที่อยู่ตรงนี้นะทุกคนแบบครบชุดเลยครับที่เขามาครับ มีหลายคนทุกคนที่แบบเขามาเที่ยว มาเที่ยวมานั่งพักผ่อนนี่ทุกคนโอ้ เฮ้ยผมเห็นกระรอกด้วยทุกคน นี่มีกระรอกด้วยทุกคน มีกระรอกด้วยครับ ลองดูได้ยินเสียงบ่ครับ โอ้โหเยอะทุกคนตรงนี้มีตัวตรงนี้มีตัวตรงนู้นก็มี มีหลายทุกคน โอ้โหเขาอยู่บ้านผมนี่อยู่แบบนี้ไม่เหลือทุกคนเอาปืนแก๊ปมายิงแล้ว <laughs> กล้องผมอาจจะไม่เห็นนะทุกคนกระรอกครับกระรอกน้อยทุกคน ไม่น้อยอะตัวใหญ่นี่แหละ อยู่ปลายไม้เลยทุกคนโอ้โหใครอยู่บ้านผมบอกแล้วครับไม่เหลือครับ <laughs> อยู่ลาวครับกินทุกอย่างครับ ยกไม่เว้งกัน <laughs> ก็กินครับทุกคนโอ้โหยิ่งกระรอกนี่ยิ่งอร่อยครับทุกคน เอามาทำลาบนะครับนู่นเป็นนู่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 นแต่ตัวสีขาวๆนะกระรอกครับ ดำขาวนะทุกคนนี่ครับนั่นครับ มันอยู่ตรงนี้ทุกคน กุ๊ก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 นะครับเห็นไหมกระรอกแล้ว อ่านี่ไง ตัวดำขาวทุกคน โอ้อยู่บ้านผมนี่อย่างนี้แล้วครับ <laughs> เอามาทำลาบกินแล้วทุกคน อยู่เมืองไทยนี่เขาไม่กินนะเขาอนุรักษ์ไว้นะมันเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะทุกคน โอ้เก่งครับทุกคนเจียมมีเดียทุกคน ก็ถ่ายรูปเลย เอาเลยเอาไหมเอาไหม
อ๋อ
อยู่เมืองไทยนี่กระรอกหลายเนาะ
อ่าใช่
แม่น อยู่ไสอ้าย
อ๋ออยู่พระรามหก
อยู่ฝรั่งหมกบ่แม่นว่าเจ้า
โอ้ อยู่พม่า
อ๋อพม่า
โอ้
อ๋อมาอยู่ไทย
นานแล้ว
มามาเที่ยวหรือว่ามาทำงานครับ
มาทำงาน
อ๋อมาทำงาน
ครับผม
อืม อยู่อยู่บ้านนี่กินกระรอกไหมครับ
อันนั้นไหนฮะ
อ่า
บางคนก็กินนะบางคนก็ไม่กิน
อ๋อบางคนก็ไม่กินอ๋อ แต่สำหรับพี่กินไหม
ผมไม่เคยกินเลยนะ
ไม่ไม่เคยกินเลย
ครับผม
อ๋อ อันนี้อันนี้อันนี้เป็นภาษาพม่าเขาเรียกตัวอะไรครับ
ชิน
ชิน
เออ
อ่าชินเรียกง่ายๆเนาะชิน
ใช่
ชินอ๋อ โอเคครับ อ่าดิ อ่ะ ครับทุกคนกระรอกครับกินถั่วครับ เพราะว่าอยู่มันกินอีหยังมันอยู่สวนแบบนี้มันบ่มีมากไม่กิน
พี่เอาไหมเอาถั่ว
ได้ครับอ่ะนิดหนึ่งเอาไว้ กระรอกโอเคมาแล้ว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 น่ารักน่ารักน่ารักเฮ้ย แงบไปแล้ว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 โอ้โห ธงหำใหญ่ด้วยนะ <laughs> เฮ้ยแกะเก่งเนาะ ดูมันแกะกินทุกคน โอ้โห ดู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  ดูมัน ถ้ากินทุกคนโอ้โหสุดยอดครับ มันกินแบบไม่กลัวเลยครับอ่าคนลาวครับ
พี่เป็นคนลาวเหรอ
ครับ โอ้มันกินแบบไม่กลัวทุกคน ตั้งใจกินมากเลยครับ อืม เขาถั่วไม่กินทุกคน นี่ครับแกะเก่งครับทุกคน โอ้โหเก่งอีหลีทุกคน มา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  วิ่งไปไหนละ เยอะมากกรอกที่นี่ หลาย อยู่บ้านผมไม่เหลือคนให้เห็นอยู่แบบนี้ครับกินครับ เอามาจับลาบแล้วทุกคน โอ้โหอยากเอาไปทำลาบสักตัววะ <laughs> มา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 เดี๋ยวพี่จะจับกินเลยครับ จับเอาไปทำลาบกิน เฮ้ยเจ๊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 ระวัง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 นี่เฉียดเฉียวครับวิ่งหนีขึ้นไปบนเลย มึงก็ ขยันเลินเกิน โอ้แงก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 อยู่เลยทุกคนว้าว นี่นะครับ อืม ผมก็ถ่ายได้สุดแค่นี้ทุกคน โอ้โห ตัวใหญ่อยู่นะทุกคนแต่ว่ากระรอกเนี่ยมันไม่ค่อยตัวใหญ่มันอยู่ที่บ้านผม ที่บ้านผมอ่ะตัวใหญ่กว่านี้เยอะเลยทุกคน อ่าอ่าสุดยอดครับ ในคลิปดีๆให้ทุกคนดูครับอยู่เมืองไทยนะครับกระรอกแบบนี้นะ มันเป็นสัตว์สงวนนะทุกคน หาเจอได้แบบยากมากทุกคน เห็นอยู่แบบนี้นะครับ ผมบอกเลยนะครับอยู่ที่เมืองไทยอย่างเดียวครับ อยู่ที่เมืองลาวนี่ไม่ไม่เหลือครับเห็นมีอยู่แบบนี้ครับ ครับว่ารู้ว่าเออมันมีสัตว์นี้อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ต้นไม้อันนี้ เขาเอาปืนไปไล่ยิงแล้วครับเอามากินให้ได้ครับ เหมือนแบบว่า อยากจะกินนะอะไรประมาณนี้ครับเออแต่อยู่เมืองไทยนี่คือเป็นสัตว์คุ้มครองนะครับ หากินไม่ได้เลยครับนี่ก็เตือนด้วยนะครับคนลาวที่ว่าผู้ใดชอบกินสัตว์ป่านะครับหรือว่ามาเห็นแบบนี้นะครับ ก็ห้ามเด็ดขาดนะครับห้ามมาจับห้ามมาล่านะครับเพราะว่า เป็นสัตว์คุ้มครองครับว่าคุณมาล่าคุณมาจับนะครับคนไทยเขาเห็นนะครับ คุณนี้จะโดนจับเข้าคุกหรือว่าคุณนี้จะโดนปรับนะครับ นี่นะครับสิ่งที่เมืองไทยที่เขาอนุรักษ์ไว้ได้นะครับ อยู่ที่ประเทศลาวบ่มีนะครับนี่ครับมากินต่อหน้าต่อตาทุกคนโอ้โหสุดยอดครับ ขนาดผมกลับบ้านไปนี่ก็เอาปืนแก๊ปนะไปไล่ยิงมาทุกคนโอ้โหแบบ คิดยังไงไม่รู้ <laughs> คิดอยากจะกินมันอย่างเดียวเลย ครับแต่ว่าอยู่เมืองไทยนี่ไม่ได้เลยนะเว้ย โอ้โหมันก็เป็นสัตว์ตัวหนึ่งที่มันมีชีวิตแล้วก็น่ารักน่ารักนะครับ โอ้โหตรงไหนครับมาแล้ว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 เยอะมากเลยนะเนี่ย เยอะเยอะเยอะวิ่งพ่นไปพ่นมาปลายไหม้ทุกคนโอ้โห เยอะครับเยอะอีหลีทุกคน มันต้องหามึงนี่อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวจับอ่า โอ้ทำใหญ่จังเลย ไปต้องเต้งต้องเต้งสีลำเลย <laughs> ไปนั่งกินงอยอยู่นู่นแล้วไปแล้วครับทุกคน เดี๋ยวผมจะลองให้ตัวใหม่ดูมันนอนนะ มันนอนอยู่เฉยเลยโอ้โห นอนแบบสบายใจเฉยอ่ะกรอกนอนอยู่ ผมบอกเลยครับอยู่เยอะอยู่ร้ายแบบนี้อยู่ที่บ้านผม บอกได้แค่คำเดียวครับไม่เหลือครับ เขาปืนแก๊ปมาไล่ยิงแล้วทุกคน แต่อยู่ไทยนี่ไม่ได้ครับ เขาอนุรักษ์ไว้ด้วยครับ มันจะมีสักกี่ตัวที่ว่าจะเข้ากล้องผมนะครับทุกคน หาดูได้ยากครับทุกคนอยู่เมืองไทยครับ มีครับอยู่เมืองลาวนี่ผมบอกเลยครับบ่มีครับ เขามีก็บ่เหลือครับมีแค่ชื่อนะครับว่าเออมีกระรอกอย่างนี้ครับ ประเทศไทยนี่ก็ทำได้นะครับที่เขาเป็นสัตว์คุ้มครองนะครับ วิ่งไปวิ่งมาเลยครับทุกคน โอ้โหสุดยอดครับ มาแล้ว มามามาไอ้หนูมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วไอ้หนู มาเร็ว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  มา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  มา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  มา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 เอา จับแน่นกันไหมเนี่ย ไปแล้วทุกคน <laughs> ว้าวไปนู่นนะครับไปปลายไม้แล้วทุกคนโอ้โหสุดยอดครับน่ารักครับ ก็ฝากนะทุกคนฝากดูคลิปนี้ก็จะดูกระรอกนะครับดูชีวิตน้อยใหญ่นะครับ โอ้กระรอกอยู่ที่เมืองไทยเยอะมากครับเป็นป่าอยู่ในกรุงเทพแต่ว่าเป็นป่าเล็กๆนะครับ กระรอกนี้เยอะมากอีหลีครับทุกคน โอ้โหสุดยอดครับทุกคน บ้านผมชูมไม่ได้เลยทุกคนมีแต่ชื่อนะว่ามีกระรอกครับไม่เหลือครับจับกินทั้งยันไอ เลยครับทุกคน โอ้อยู่เมืองไทยนี่ก็หลายครับทุกคนยอดเยี่ยมนะทุกคน ไปนะครับฝากคลิปนี้ด้วยทุกคนบ๊ายบายครับ ไปคราวหน้าเจอกันใหม่ทุกคน คลิปนี้ก็กระรอกน้อย เป็นสวนสนุก เป็นสวนป่าไม้แบบนี้อยู่ที่เมืองไทยนะทุกคนครับผู้ไลมานะครับ ครับคนที่ดูดบุหรี่นะครับระวังนี้นะครับครับว่าคุณดูดบุหรี่อยู่สวนแบบนี้นะ คุณรุนปรับไป ห้าพัน บาทแน่ครับฝากนะครับทุกคนคนที่เป็นคนลาวเด้อครับผู้ใดบูจักเลยครับ คุณนี่รูดเข้ามาเขาเห็นนี่หล่นปรับ ห้าพัน เด้อบ่คุ้มเด้อครับ